เดี๋ยววันนี้ช่างพามาดูการติดตั้งกล้องหน้านะครับ ในตัว Legender เอ้ยในตัว Leader ในตัว Leader เดี๋ยวเราจะติดตั้งกล้องหน้ากันเนาะตัวนี้ เนื่องจากว่าการเดิมที่ที่มามาจากตัวรถเลยอ่ะก็จะไม่มีไม่มีรูกล้องมาให้เนาะเดี๋ยวเราช่างทำการ เจาะรูกล้องใหม่ แล้วก็ติดตั้งตัวกล้อง ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูการ ทำงานกันอีกทีหนึ่งอันนี้หลังจากที่เรายึดตัว กล้อง หน้ารถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวช่างจะพาไปดูวิธีการใช้งานสำหรับตัวกล้องหน้าที่ช่างทำเป็นปลั๊กเสียบไว้ให้ ก็สามารถเสียบแล้วก็ ใช้งานได้เลย เล็งด้านหน้าได้นะ อันนี้พามาลองทดสอบกล้อง ด้านหน้านะ ก็ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ เผื่อ เผื่อวันหนึ่งที่ที่เราลืมเราเปิดกล้องหน้าเนาะเราเราสามารถที่สวิตช์นี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น ถ้ากดตรงกลางอ่ะ มันก็คือปกติไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ว่า
อ๋อ
เวลาพี่จะเข้าจอดอะไรแคบๆอ่านี้อันนี้มันจะเขียนว่าเลี้ยวข้างหลังอ่าอันนี้ข้างหน้า
อ๋อนี่ปิดเลย เหรอ อ๋อ
นะครับ ก็ สมมุติว่าพี่จอดที่แคบๆ จะชนละอะไรเงี้ยพี่จะดูมันนะเนาะดูข้างหน้าว่าห่างแค่ไหนอะไรเงี้ยพี่ก็กดนี่เลยปุ๊บ มันก็จะทำงานมาเป็นกล้องหน้านะครับ ส่วน ลืมเปิดไว้ เปิดไว้ เปิดกล้องหน้าไว้อย่างนี้ แล้วเกิดพี่ ขึ้นมาขึ้นมาที่รถแล้วพี่เข้าเกียร์ถอยเลย อ่ากล้องมันจะพอเข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่กล้องมันจะตัดไปข้างหลังให้ทันที
อ๋อแต่อัตโนมัติเหมือนเดิม
ใช่ มันจะตัดออโต้ของมัน มันก็จะ
โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเปิดก็ได้
อ่า ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพราะว่ามีบางเคสที่ มีพี่คนหนึ่งไปจอดเซเว่นแล้วก็เข้าไปตรงที่หน้าเซเว่นจอดปุ๊บ ลืมเปิดกล้องหน้าดูไว้อยู่เนาะก็ลืมเข้าไปจอดปุ๊บ ปรากฏว่า กลับขึ้นมารถ แล้ว แกถอยหลัง แกถอยหลัง ปรากฏว่ากล้องมันไม่กลับ นั้นไปติดที่ร้านไหนมาไม่รู้นะกล้องมันไม่กลับ แกก็มองตรงนี้ ปุ๊บ ด้วยความรีบอะถอยเลย รถชนรถข้างหลังเลย เพราะว่า
ไม่เห็นมันไม่เห็น
อ่า เพราะว่าตอนตอนแรกอยู่อย่างนี้อ่าลืมลืมเปิดกล้องหน้าไว้อย่างเงี้ยพอแกเข้าเกียร์ถอยปุ๊บอะ มันไม่ตัดไปข้างหลังให้ แกก็ดูนี้แม่งถอยชนเลยนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็จะตัด ตัดออโต้ ที่เข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่ปุ๊บ
อัตโนมัติเลย
อ่า มันตัดไป
เหมือน เหมือนเหมือนรถปกติเลยเหมือนรถเป็นโชว์รูม
ใช่ อ่า มันอันนี้ก็จะ safety กว่านะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช้งานก็พี่ก็กดตรงกลางปิดไว้มันก็จะใช้งานแบบ
ถ้าถ้าไม่ใช่งานนี้คือถ้าเข้าเกียร์ถอยนี่กล้องกล้องติดรถมาทำงานเลยติดเลยอ๋อ
ติดเลยถอยเมื่อไหร่ ถอยเมื่อไหร่ติดเลยถอยเมื่อไหร่ตัดไปกล้องอันนี้ทันทีเลยนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
นี่ก็จะง่ายกว่า